โอเคครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง MrDIY นะครับ มาลง Lazada ผ่านเว็บ Bigseller นะครับ ซึ่ง วิดีโอนี้จะเป็นขั้นตอนของการใช้งานโปรแกรมดึง MrDIY นะครับ ส่วนตัวลง Bigseller ตัวลง Lazada ผ่าน Bigseller เนี่ย ผมจะมีวิดีโอที่ผมได้เคยทำไว้แล้วนะครับ ของเว็บอื่นนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับดังนั้นวิดีโอนี้ไม่ต้องสนใจตัวอื่นเลยนะครับ สนใจแค่ URL product อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ให้เราคลิกขวาโฟลเดอร์นะครับ จะอยู่ใน documents iMacros data source แล้วก็ all to Bigseller นะครับ เจ้าตัว all to Bigseller เนี่ย ถ้า มีเว็บอื่นก็จะอยู่ในที่นี่หมดเลยนะครับ ก็คือเอามาลง Lazada ผ่าน Bigseller เนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเค เรามาดู URL product ก่อนนะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับ เลือก edit with notepad plus นะครับ โอเค เปิดเข้ามานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมลบตัวอื่นให้ก่อนนะครับ โอเค กฎของ URL product เนี่ย ถ้าเคยใช้โปรแกรมผมเนี่ย จะมีอยู่ 2 ข้อเท่านั้นที่เราต้องจำไว้ก็คือ 1 นะครับ 1 URL ต่อ 1 บรรทัดเท่านั้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าเรามีหลาย URL นะครับ วิธีการคัดเลือก URL ของ เนี่ยนี่คือ 1 URL เนี่ยนี่คือลิงก์นี้นะครับ วิธีการเลือก คืออย่าไปเลือกหมวดหมู่ใหญ่นะครับ ที่ควรจะแยกนะครับ เพราะว่า หมวดหมู่ของ MrDIY เนี่ยจะมั่วมากนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ เปิดเจ้าพวกนี้ให้ดูก่อน อันนี้ Lubricant อยู่ยังตรงอยู่ อันนี้ตรง นี่เห็นไหมฮะ พอมาตรงนี้ปั๊บ มันจะเจอ more and highlight คือบางทีเนี่ย ผมก็งงๆเหมือนกันนะครับ ว่ายังไงแต่ว่า คือเราก็แยกให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ไว้ก่อน เราจะแล้วเดี๋ยวโปรแกรมเราจะได้รู้ว่า 1 รอบที่เราดึงเนี่ย มันมาจากหมวดหมู่เดียวกันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย พอเราไปเปิดตัวอื่นเนี่ย มันกลายเป็น ไอ้หมวดหมู่ของไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันจะไม่ใช่Lubricant and Aerosol แล้วนะครับผม ดังนั้น ดึงทีละหมวดหมู่ย่อยนะครับ ดึงทีละหมวดหมู่ย่อยก็มา Copy นะครับ ผมลบก่อนนะครับทั้งหมด 1 URL ต่อ 1 บรรทัดแล้วเราต้องการดึงหลายหลายหลายหมวดหมู่other นี่เอาออกไปก่อนนะครับ ยังไม่เอาก่อน เพราะมันน้อยนะครับ แล้ว other นี่ก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เราบรรทัดที่2นะครับบรรทัดที่2เราอีกสักลิงก์นะครับ replacement parts นะครับ ที่จริงก็คือสามารถใส่มาได้หมดเลยนะครับ เนี่ยใส่มาได้หมดเลยทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ผมตัวอย่างนี้ทำให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ3ลิงก์ กฎข้อที่ 1 ก็คือ 1 ลิงก์ต่อ 1 บรรทัดนะครับ ส่วนกฎข้อที่2เนี่ยก็คือบรรทัดสุดท้ายจะต้องเป็นบรรทัดว่างๆ1บรรทัดเสมอ เราก็ต้องมีเรามี 3 ลิงก์ดังนั้นเราก็ต้องมี 4 บรรทัด แล้วบรรทัดที่ 4 จะต้องเป็นบรรทัดที่ว่างๆนะครับ ไม่มีตัวอักษรอะไรเลยนะครับ ไม่ใส่ อย่างนี้ไม่เอานะครับ อย่างนี้ไม่เอาเลยว่างๆหลายบรรทัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องบรรทัดเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็กด save นะครับ เท่านี้คือการเตรียมพร้อมก่อนดึง MrDIY นะครับ โดยลิงก์นะครับจะต้องเป็นลิงก์ของหน้าแรกของแต่ละหมวดหมู่เท่านั้น อย่างเช่น ตรงนี้มันมีหน้าเดียวหมดเลย เพราะมันเป็นหมวดหมู่ย่อยนะฮะ แต่ว่าสมมติเราดึงอยากดึงอย่างนี้นะครับ อยากดึงอย่างเงี้ยมันมีหลายหน้าเห็นไหมฮะ เราจะไปกดหน้า 2 เอาลิงก์มาใส่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นลิงก์หน้า 1 ที่แบบเนี่ยเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีเครื่องหมายอย่างนี้ อันนี้คือไม่มีเครื่องหมาย question mark ตัว p เท่ากับอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นลิงก์ของหน้า 1 นะครับ มาใส่เข้าไป โอเค พอเราเตรียม เสร็จแล้วนะครับ พอเราเตรียมเสร็จแล้วให้เรานะครับ ผมลืมบอกไปนะครับลิงก์ MrDIY เนี่ย .com.my นะครับ .com.my เพราะมันเป็นเว็บของมาเลเซียนะครับผม โอเค เราก็มาเปิดเจ้า Pure Moon นะครับ จะเปิดหน้าเมื่อกี้ทิ้งไว้ หรือจะเปิดหน้าว่างๆอย่างผมก็ได้นะครับเบราว์เซอร์เป็นรูปพระจันทร์นะครับ เจ้า Pure Moon แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เปิดปิดไอ macro ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเด็กมันเป็นอย่างนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับ โอเค เปิดมาปุ๊บเลือก all to Big Seller ตัวนี้นะครับ แล้วเลือก diy.js นะครับ ในการดึงใช้ตัว diy.js นะครับ กด 1 ทีนะครับ ห้ามดับเบิลคลิกเด็ดขาด ถ้าใครเผลอดับเบิลคลิกแล้วด้านซ้ายหายให้ผมแก้ผมคิด 500 นะครับผม โอเค ก็กด diy.js 1 ทีแล้วมากดปุ่ม play นะครับต่อไปเราจะเรียกว่าตัวข้ามหน้านะครับ ตัวข้ามหน้าตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้ตอนข้ามหน้าที่เราแบบ บางทีเราต้องการออกจากบ้านแต่โปรแกรมยังรันไม่เสร็จนะครับ เราต้องการปิดไฟ เอ้ยไม่ใช่ปิดเราต้องการปิดคอมนะครับ เราก็กด stop ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อโดยนะครับ ผมจะเอาไฟล์ตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมติ ตรงนี้นะครับคอลัมน์ A ไม่ใช่สมมุตินะครับคอลัมน์ A เนี่ยคือถึงหน้าที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนคอลัมน์ B เนี่ยคือถึงชิ้นที่เท่าไหร่นะครับ โดย ผมเนี่ยดึง 3 ลิงก์ใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่าลิงก์แรกเนี่ยผมเสร็จแล้วเห็นไหมฮะลิงก์แรกเนี่ยมี 18 ชิ้น มันจบแล้วมันเลยมาขึ้นลิงก์ใหม่เห็นไหมฮะหมวดหมู่มันจะเป็นหมวดหมู่คนละอันละ อันนี้มันจะเป็นเรื่องของ Tool Organizer แล้วนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ว่าอ๋อลิงก์แรกเราเสร็จแล้ว แล้วถ้าเราต้องการมา run ต่อให้เราปิดไม่ปิดลบลิงก์แรกออกไปเลยเห็นไหมฮะเพราะตอนนี้เราอยู่ใน Tool Organizer แล้วนะครับเราก็กด Save แล้วถ้าเราต้องการมา run ต่อในนี้ตัวคือตัวอย่างใช้ตัวข้ามหน้านะครับ เข้าใจกันนะครับว่าสมมติถ้าเราลงหลายลิงก์เนี่ยเราต้องไปดูด้วยว่าตอนนี้เราถึงลิงก์ที่เท่าไหร่วิธีการดูลิงก์ก็คือถ้ามันขึ้นหน้า1กับ1เนี่ยใหม่เนี่ยก็คือมันขึ้นลิงก์ใหม่แล้วนะครับผมเราก็ต้องลบลิงก์ที่มันเสร็จแล้ว ออกไปนะครับอ่ะโอเค สมมุติตอนนี้เราโปรแกรมมัน run จนเก็บข้อมูลได้จนถึงหน้า 1 ชิ้นที่ 10 ของลิงก์ที่ 1 แล้วกันนะครับ เราจะพูดถึงลิงก์ที่ 1 เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ก็เราจะมา run ต่อชิ้นที่ 11เดี๋ยวผมขอปิดนี้ดีกว่าเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงผมอยากยกตัวอย่างให้มัน ไปไกลหน่อยนะครับ สมมุติลิงก์เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 3 หน้านะครับ1ลิงก์มี 3 หน้า แล้วเราถึงหน้าที่ 2 ชิ้นที่ 3 แล้วกัน หน้าที่ 2 ชิ้นที่ 3 แสดงว่าเรามาหยุดตอนชิ้นที่ 4 ถูกไหมฮะ ดังนั้นเราต้องมาต่อนะครับ เราจะมา run ต่อ สมมติเราจะมา run ต่อเนี่ย ให้เรากดชิ้นที่ 4 หน้าที่ 2 นะครับ แล้วกด continue มันก็จะข้ามหน้าแรกมาหน้า 2 แล้วข้ามชิ้นที่ 1 2 3 ไปเลย เพราะเราเคยทำแล้ว แล้วมันจะเริ่มมาเก็บชิ้นที่ 4 นั่นเองนะครับ ใช้ในกรณีไหนนะครับ อย่างเช่นเราปิดคอมเอง ไฟดับนะครับ เน็ตตัดเนี่ย เราต้องรู้ด้วยว่ามันเน็ตตัดจริงหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ย เพราะว่าบางทีเน็ตมันตัดแป๊บเดียวนะครับ แล้วหน้าจอมันจะเกิด error นะครับ แต่ถ้ารู้ว่าเน็ตมันตัดเนี่ยแล้วหน้าจอมัน error ไอ้นั้นอ่ะเราค่อยมาต่อชิ้นที่ 4 ได้นะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ โปรแกรม error นะครับ อย่างเช่นเนี่ยบางทีเนี่ย ผมอาจจะเขียนโปรแกรมอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด เพราะผมไม่สามารถเปิดทุกชิ้นของเว็บไซต์แต่ละเว็บได้ ดังนั้นเนี่ยบางทีบางโอกาสมันอาจจะเกิด error จากการที่ โปรแกรมเนี่ย เขียนไม่ได้ครอบคลุมนะครับ ถ้าเกิด error นะครับให้แคปทั้งหน้าเนี่ยทั้งหน้าเลยนะครับมาในไลน์ผมนะครับ อย่าแคปแค่ตรงด้านล่างซ้ายนะครับ แคปทั้งหน้าแล้วก็เอาหน้าลิงก์เนี่ยลิงก์ที่มันกำลังค้างอยู่ที่มันเกิด error เนี่ยส่งมาให้ผมด้วยนะครับ ไม่งั้นผมเนี่ยผมเช็คอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วระหว่างที่ผมกำลังทำเนี่ย ผมจะมีคิวของลูกค้าคนอื่นด้วย ดังนั้นที่ผมรอผมแก้ให้ใช้ตัวข้ามหน้าไปก่อน อย่างในตัวอย่างนี้เราสมมุติเราถึงชิ้นที่ 3 หน้าที่ 2 ใช่ไหมหน้าที่ 2 ชิ้นที่ 3 ที่มันเสร็จไปแล้วนะครับ ดังนั้นชิ้นที่เป็นเกิดปัญหาคือชิ้นที่ 4 เราต้องข้ามชิ้นที่ 4 ไปก่อนนะครับ เราใช้ชิ้นที่ 5 หน้า 2 นะครับ โอเค แล้วเราค่อยกด continue นะครับ เราจะได้ข้ามตัวที่มัน error ไปนะครับผม โอเค ในตัวอย่างนี้นะครับ เราเริ่มจากชิ้นที่ 1 หน้าที่1อ่ะ เราสามารถปล่อยเลขว่างๆไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่า default ของช่องว่างๆมันคือชิ้นที่ 1 หน้าที่ 1 นั่นเองนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็กด continue นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ผมยกตัวอย่างอีกนิดนึง ผมเตือนนิดนึงว่า ระหว่างที่โปรแกรมกำลังรัน ห้ามดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ result ขึ้นมาดูเด็ดขาดนะครับ ถ้าเรากดรันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมรันไป โปรแกรมเนี่ยมันจะรันไปเรื่อยๆครับ แต่มันเซฟข้อมูลไม่ได้ เพราะว่าเราเปิดไฟล์เจ้าไฟล์ Excel เนี่ยค้างไว้อยู่นะครับ โอเค คือจริงๆตัวอย่างนี้ผม จะลัดไปเลยนะครับ ผมจะแค่ดูว่า มันทำงานยังไงนะครับ เพราะว่าจริงๆผมโหลดตัวอย่างมาบ้างแล้ว เดี๋ยว จะวิดีโอจะได้ไม่ยาวนั่นเองนะครับ อ่ะ เนี่ย คือโปรแกรมมันก็ยังทำนะครับ เดี๋ยวพอมันถึงขั้นตอนที่มันเก็บข้อมูลเนี่ย มันจะเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้มันเก็บข้อมูลแล้วด้านล่างซ้ายนะครับ มันจะบอกว่ากำลังทำชิ้นที่เท่าไหร่นะครับ จากทั้งหมดมีกี่ชิ้นของหน้าที่1เอ้ย ของหน้าที่เท่าไหร่จากกี่หน้านะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างของ error นะครับ นี่คือตัวอย่างของงาน error นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเจอ error พื้นจากพื้นสีเขียวกลายเป็นสีเหลือง แล้วมีคำ error เนี่ย ให้แคปทั้งหน้าผมส่งมาทางไลน์ให้ผมนะครับ ส่งมาทางไลน์ให้ผม แล้วส่งลิงก์เจ้าเนี้ยส่งมาให้ผมเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดรูปภาพไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากเว็บ เขาโหลดไม่ทันนะครับ เว็บของ MrDIY เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของมาเลนะครับ ประเทศเราเนี่ยออกไปต่างประเทศมันช้าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนี่คือตัวอย่างที่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยภาพมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันเกิด error แสดงว่าเป็นของทางเว็บนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวข้ามหน้ารันมาใหม่นะครับ พอดีเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้เกิดปัญหาขึ้นมาตอนแรกผมรันเองเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอ่ะผมก็ มาต่อชิ้นที่ 2 ใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้เราถึงชิ้นที่2จริง ไฟล์เนี่ยผมไม่ได้ปิดหน้านี้ผมปิดไว้นะครับ ผมจะปิดนะ อย่างที่ผมบอกระหว่างที่โปรแกรมรัน อย่าเปิดเจ้า Excel result.csv ขึ้นมานะครับ โอเค ผมใช้ตัวข้ามหน้านะครับ เมื่อกี้ เราค้างชิ้นที่ 2 นะครับ ผมก็จะเลยข้ามมาชิ้นที่ 2 เลยนะครับ ของหน้าที่ 1เห็นไหมครับ เปิดไปไม่มีปัญหา เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเว็บของ MrDIY อยู่ดีก็ล่มนะครับ อันนี้คือ Google Translate เขาแปลไม่ได้นะครับบางทีเขา error เหมือนกัน ผมได้ดักไว้แล้วนะครับ ของ การแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ว่าถ้ามันเจอหน้าเมื่อกี้ให้มันลอง refresh ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแปลงได้เองนะครับ โอเค อ่ะ พวกตัวเลือกอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเก็บรูปภาพในตัวเลือกหมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย <coughs> ขออภัยฮะ เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนกด มันจะกดที่ตัวเลือกแล้วจะเปลี่ยนรูปให้เองนะครับผม รูปตัวเลือก เดี๋ยวโอเค อันนี้ก็เปลี่ยนภาษาไทยต่อนะครับ มันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มาดูด้านล่างซ้ายว่าเนี่ยมีกี่ชิ้น มีกี่หน้านะครับ โอเค ตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอจะได้ไม่ยาวไปนี่ก็โอ้โห12 นาทีแล้วนะครับ ก็เปิด ผมจะเปิดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ผม ตอนที่ผมรันชิ้นที่ 1 เนี่ย ผมเปิดเจ้าไฟล์ Excel ขึ้นมาเห็นไหมครับ โปรแกรมมันเลยไม่เซฟชิ้นที่ 1 มันมาข้าม แล้วพอชิ้นที่ 2 ผมมากดตัวข้ามหน้า ผมก็ปิดเจ้าไฟล์ Excel ลง แล้วก็มารันใหม่ มันก็เลยเซฟข้อมูลแล้วนะครับผม โอเค ก็ พวกนี้ก็คือ จริงๆ มันคือข้อมูลเราสามารถ เราไม่จำเป็นต้องมาสนใจตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะครับ สมมติถ้าเราแก้ไขหน้านี้ อย่าปิดแล้วกดเซฟ นะครับ ไฟล์จะเสียทันทีให้กด Don't Save นะครับ แต่ถ้าเราแก้แล้วอยากเซฟเนี่ย ให้เรามาที่ไฟล์ Save As แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่โปรแกรมมันอยู่เนี่ย ก็คือ Document iMacro Data Source all to Bigseller แล้วก็ Result นะครับ แล้วเราถึงจะกดตรงนี้เรามาเช็คก่อนว่านามสกุลมันเป็น csv utf8 delimit หรือเปล่า ถ้ามี ก็เซฟทับได้เลยนะครับ กดเซฟทับได้เลยกด yes อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูอีกทีนะครับ ผมแก้ 2 อันนี้ แล้วผม กดนี้นะครับ save as นี่นะครับ ทำตามนี้เลย แล้วผมปิด ไฟล์เนี่ยจะยังอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิด ไป แก้ไขแล้วไปปิดตรงนี้ แก้ไขตรงนี้แล้วก็ไปปิดนะครับ กด don't save ไอ้กด save ปุ๊บ ไฟล์เสียทันทีนะครับ อย่าทำอย่าหาทำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โปรแกรม ดึง MrDIY ไปลง Lazada ผ่าน Bigseller นะครับ เดี๋ยวก็วิดีโอ ลง Bigseller เนี่ย ผมมีวิดีโอให้อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ